ทางด้านของมณฑลทหารบกที่ 37 จัดกิจกรรมปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ ปล่อยพันธุ์ปลาปลูกข้าวเฉลิมพระเกียรติ 12 สิงหาคม ที่แปลงนาสาธิตโครงการทหารพันดีค่ายเมงรายมหาราช อำเภอเมืองเชียงราย พลตรีจักรวีเสนีวรยุทธ์ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 37 เปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปล่อยพันธุ์ปลา และปลูกข้าวในโครงการไร่นาสวนผสม ปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษา วันที่ 12 สิงหาคม 2568 พร้อมสืบสานแนวพระราชดำริ ด้านการเกษตรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ภายในงานก็มีกิจกรรมปลูกข้าวนะครับในโครงการทหารพันธุ์ดีเพื่อรอการเก็บเกี่ยวในภายหลัง เป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีและการสืบสานวิถีเกษตรกรรมไทย โดยทางมณฑลทหารบกที่ 37 ได้น้อมนำแนวทางการจัดการพื้นที่เกษตรแบบทฤษฎีใหม่ มาประยุกต์ใช้ในศูนย์การเรียนรู้โครงการทหารพันธุ์ดี เพื่อเป็นแหล่งสาธิตให้กำลังพลส่วนราชการนักเรียนและประชาชนได้เรียนรู้ศาสตร์พระราชา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง